ไก่อดเอด็ดอดเอด็ดฟุ้งนเป็นโลหัวใจไปวไปิได้เลยป้าน้ำพี่น้องน้ำลายเลยงอโถอยวะน,นะป้ากินผู้เดียววะนะอิ่มแล้วง่อยนะทักทายสบายดีเอฟซีมดซุกคู่ซุกคนเด้อ มาพบกับสาวสวัสดีแล้วพี่น้องกับบรรยากาศคืมคึมคืมฝนเมื่อนี้คอยพาพี่พาน้องไปดำหน้าเลยพี่น้องเลยนี่พ่นอันหมูอันหมูพ่นผักกาดไสคนผู้ไปแล้วผู้อันไปดำหน้าล่งอยู่บ้านบึงพะนะพี่น้องสิบเอ็ดคนคักๆักแล้วพี่น้องมีมีแต่ไทยบันเวงในสิบเอ็ดคนนี้ถ้ยบันบึงมีได้นับว่าไายบึงจะมีหรือบ่อะไรอันไทยเวง ไปนี่นะสิบเอ็ดคนเป็นหัวหน้าเลยเนาะนี่มีแต่พุ้สาวเสืยไปก็ได้นีมึงนี่คอยกับไปกลับลู่ทรายไดย้บัติน้อยในครูอยู่ได้นี่หวานก็ไปไอไตอนนี้ชุมคอยผาเดียวยางไปพี่น้องไปหอดบันบึงเพื่อนมีมีรถม,มาเอาแล้วเนาะแม่วัน <laughs> มีรถมาเอาเพราะว่ามันไก่ไปฝาทางพระบ้านบึงของพื้นทีพี่น้องไก่ไก่เติบไก่เป็นไปทางพระบ้านบึงของพวกเรากรับมาเพื่นจะรัดเอาอยู่โคอู้นี่พุ่น้าเฮายางมาตั้งแต่บ้านเวงมาหาบ้านบึงก็ไก่เติบพี่น้องอันไม่ได้เคยไปเลยหาเจอหอบละมืออ้าคนมาพิธันมู่วนี่นะอะไร ลืมลืมคนนำเพื่นเอยังเพืเ่อเนเอ้ใครชุดเอาเป็นเพื่อนะ, <c ười> อะนา่าอนะเลสเมยบอกรความโอรถความโอดีละขูาคมขายใรลูกปลาวะนี่แม่นละ บอยมีน,อน,น้องฮอดโคโอู่แล้วพี่น้องนี่หาบ,บีเห็นรถพลมหาหามอ่ะจ้าขันเลยน้อยบอนเฮ็ดเลอร์เป็นีย้ยังฮอดทางฮอตหน้า,นอานโอ้ตายบัดคักๆบัตนเป็รถหุ่นกับบัดนี่แล้วเน,ะน,นเาะจ่อยกับบัตรนี่แล้วค่อย <c oughs> อบรรยากาศก็ดีครับพี่นอ้องพวกบางคนก็ย่านโคโคอู่นี่ มันโยมเลยนะีป้าจ้าไก่อดเอ็ดอดเอ็ดพุดพ่งคนเป็นโรคหัวใจไปวิได้เลยนะป้าน้ำพี่น้องน้ำลายเลยโู้คนโต๊กน้ำลายชุมพลยานจับจับเดียวไป ฟ้าโยกไอรีเลยไงมันโยกไอรีฟ้าหนำตึกชรุงเด้น้ำหุ่นโอตโตโอตโตตึกชรุงแต่ละได้ฟ้ารถไทยมาแห่งโยกแหง่ง ไปดำหน้า <S <S ช่วงหน้านี้เขาดำมืดหลายเลยแถวบ้านเฮาย่งยังเลยมีคนดำแถวบ้านบึกมีแต่คนดำหน้าหลายเลยข้ามีาปีงอเงาะไปทางคุ้นมั้ ก็ไปคนละทางนี่นะไปหอนหน้าล้พเี่จะขางเลยนาะนี่ตอนนี้กำลังหอดหน้าพู่น้ีน้องย่างบ่ใกล้กล้กลนึงหากมาหอดว้าคนบ่หลายเทียงน้อยนึงจุ๊บบ่เข้มชนจุ๊บคนยุบมีจุบ นี่นะผู้ไปลาผู้ไปลาผู้ไปผู้ไปรัดเอาว่าอันว่าอันเอาขี้รถคอยนี่แหละยางไปรัดไปรัดเพื่อยางป่าหมือกินน้ำเลยวันนี้มันไก่พูดเอ็ดเผื่อมือบอกอดกุ๊กเชาอย่างนี้พีงอยันพี่ง้อยยันปีกปีกมีเขาวอกนะ กาพนกระบะงามมากฮดดพ่นลกแล้วระเนี่ยเยเขาดำจะดำกระดำหน้าบึงช่างปีงลายแล้วเนาะแซ่บนะงามฮะอ๋อเนาะ

Hãy subscribe nói kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video Hấp, 快点！ ป,ป,ป,ปลายแล้วอะไเอ็ดผื่อตานปีงฉานะตานยันปีงนี่<ด>ตอนนี้เ่ากำลังเยอะขึ้นกินข้าวตอนนี้กับเวลาสิบเอ็ดโมงก,กว่าๆย้อนสิบสองโมงแล้วพี่น้อง วันนี้เหาดำได้บอกได้ไล่เฮืองวันนี้ก็น,น่าพ่นทั้งหมดนี่นี่พุ่นที่เหาดำมาพูอันมองที่คนหลายๆพุูนละอันตั้งแต่เฮอพูก็มาฮอตพี่มาเฮอที่เหาอยู่นี่แหละ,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 ะปีงก,ก้าลายหลายนอตันอของกิกาก,กิกากไข่แด้มื่อนี้ตะบีแดดพี่น้องเอ้ยแดดบีแห้งอัน มื่อเช้าน <y ellow outro> ี่ก็ฝนเยอะฝอยๆลงแน่บัดอันี้มันมาเริ่องแดดจักหน่อยน้ำกระไรน้ำหนาพอน่ะเต็มหัวเต็มคันอะไรกินข้าวเลยเลยไปเชื่อทำไมติดมาเจ้าก็เยอะกินแยกวงมาลัดแยกวงแยกวงแยกวงน้อยก็แยกวงแล้วหน่อยมีสองผ้านี่ทางพี่เพลงมันน้อยแบบมีจุ๊บเดียว ก็เลยเฮ็ดงอันนี้มาอยู่ข้างล่างพี่เลยแน่แนวกินนะแกงไก่แกงไก่ตำหู่งอหือแซ่บบ่กลับกินข้าวนี่น้อโอ้โหพิ่นวานจองจามไม่รู้โอ้โห่คุณตลกดู่พี่กินข้าวเด้อกินนั่นตอนนี้บ่ตลกเก่งนะมามูบ่เนาะกินไปงาน ปีก็ย่างเก่งขััขมาเ้อผมเป็นพีน้องกินข้าวเด้อปีงบชี้คุณคบกลางหลังร้อยน้ำป่ะี่ว่าอร่อยน้ำคือมีกระโดดไม่กินข้าวเยอะโมโหบ่้าวตะลงตำหุ่งก่อนก่อนข้าตะลุยนะกับห้แลอามือนี่กับกินกระมวลกินกรวลชงก้นมือนี่กับใ้แว กินข้าวบ้องกินข้าวราแซ่แกงใกล้ซื้อมาพักเพิ่แงกินกับา่ระบพกกินายาลายนี่เนาะกินอื่มแล้บอกลคนอิ่มเนาจะเขนโหกินข้าวเป็นเผอเขาบอกเพื่อข่มกูว่ากูจะดจะแก่อิ่มเราแบบจิตแล้วพื้นโนแล้ว บ้าพี่เลยนะตีนกินข้าวกับบรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยกินแคมน้ำกับเป็นสีคึ้มคื้มบีเดทปรเลยพวกนี้พอว่าห้อนแดดที่จริงเขาว่าปีงจับลังมีน้ำกันการกลัวนกินงั้นกินยังปีงงั้นจังอิฟาวอุร่วเบอไปอันนี้ก็กันรูดไหม นี่พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็กินต้มหวานตื่นนำแนาข้าวแกงนี่ยังได้เวนอวานมาต่อหั่โย้เลยวยเวนะมากินผู้เดียวเ้ยนะใส่กิดเลยทางหลังแน่นอน่ีบะทาไหลงแนอน เพื่อปีเกิดปีเดียวนะเพื่อเกิดปีเดียวโอ้โหผู้สาวซ้ำน้อยชั้นนี้นะพอดีโฮออลิคอร่อยได้ชั้นนี้ได้ผู้หญิชั้นนี้้ชนนี้กินอันนี้สองคนนี่นะอันเกิดพออันนั้นปีเดียวนี่ตีน้อยกับอันหวานนี่นะเกิดปีเดียว dạ นี่ lắm bà ให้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  tươi ให้ให้ อังลังอีกลังอยู่เออนี่เลยน้องแกไม่ย้ายได้่าไม่ยอมเอ็ยังคือพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยำค่ำค้าพี่น้องประมาณสี่โมงหรือห้าโมงประมาณนี้ละตอนนี้เพคนกำลังมัดกามัดบุงอยู่ตอนแรงลุกกาพี่น้องตอนเสาดำมัดกาเพิ่นมัดกา ทางนั้นกับมือแซวเซวแล้วเลิกเลยพี่น้องเลิกอันห้าโมงห้าโมงก็เลิกประมาณห้าโมงนี่แหละเดีเลิกมือนะทางนี้กันยังมัดกายอยู่พูนยังทางนี้พนไม่ยังได้ดำพี่น้องนี่แถวนี้ก็เยอะแล้วมัน่ะบรรยากาศคัๆคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบชำนี้กันเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อขอขอบกุขอบเจอเด้อผู้ติดตามเล้ครับชมแล้วก็เฮอกำลังใจสะสนตลอดมาเด้อ